ในนามของตัวแทนจากบริษัท EPPENDORF นะคะ เราก็มีความยินดีที่จะมานำเสนอ Product Highlight ของบริษัทในวันนี้นะคะสำหรับเครื่องที่ทุกท่านเห็นด้านหลังอยู่ตัวนี้นะคะ ก็คือเครื่อง Ultracentrifuges นะคะ หรือว่าเครื่องปั่นเหวี่ยงตกตะกอนแบบยิ่งยวด โดยรุ่นที่เห็นตัวนี้นะคะ จะเป็นรุ่น CR30NX ค่ะ ซึ่งรุ่นนี้นะคะสามารถทำความเร็วรอบได้สูงสุดถึง 30,000 rpm นะคะ แล้วก็มี capacity สูงถึง 6 ลิตรนะคะ นอกจากนี้ค่ะเขาก็ยังรองรับฟีเจอร์ในการปั่นแบบต่อเนื่องนะคะ ซึ่งก็จะเป็นการปั่นตกตะกอนแบบเป็น continuous flow ไปเรื่อยๆนะคะ ตัวนี้นะคะจะมีความพิเศษตรงที่ว่าโรเตอร์เนี่ยเราสามารถวางลงไปแล้วเป็นระบบ auto lock อัตโนมัติ ไม่ต้องใช้อุปกรณ์ใด ๆ ในการไขให้แน่นเลยนะคะ ก็จะทำให้สะดวกกับการใช้งานมากยิ่งขึ้นค่ะ